ทันทุกข่าวสาร สารพันความรู้ หลากหลายความบันเทิง หมุนคลื่นมาที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ฟังทางมือถือ ระบบปฏิบัติการ Android ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต สวทตรัง สร้างสรรค์สาระ ความรู้ และความบันเทิง
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ต่อไปนี้เสนอข่าวประจำวันซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้ บุคลากรทางด้านสาธารณสุขเทศบาลตำบลห้วยยอดจังหวัดตรังให้ความรู้ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเตรียมพร้อมการเปิดออนไซต์นายธวัชชัยวรพงษ์พัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลห้วยยอดจังหวัดตรังมอบหมายให้นางปริยพัฒน์พลเดชและนางทัศนีหอยสังพยาบาลวิชาชีพกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการให้ความรู้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเทศบาลห้วยยอดวิทยาตามโครงการฝึกอบรมการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค สามารถนำไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับนักเรียนอย่างถูกวิธี ถูกต้อง สามารถตรวจคัดกรองนักเรียนเพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า เบื้องต้นได้ ป้องกันการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ผู้ติดเชื้อรู้ตัวและเข้าสู่กระบวนการตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อหาผลที่ชัดเจนแม่นยำ นำไปสู่การกักตัวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดตามขั้นตอนต่อไป ทั้งนี้ในการดำเนินการดังกล่าวเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดการเรียนการสอนแบบเต็มรูปแบบหรือออนไซต์ให้กับนักเรียนในระดับมัธยมตอนต้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมบุคลากรในการตรวจและคัดกรองนักเรียน ซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษามีบทบาทสำคัญในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค เนื่องจากสามารถเกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดได้ทุกเมื่อ ดังนั้นทุกภาคส่วนจะต้องทันต่อเหตุการณ์ ตั้งแต่การคัดกรองเบื้องต้น การสังเกตอาการนักเรียน และหากพบนักเรียนที่มีความเสี่ยง จะต้องนำมาตรวจด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ในเบื้องต้นทันที รวมทั้งจะต้องคุมเข้มมาตรการ Universal Prevention หรือการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาล เช่น การล้างมือ การรักษาระยะห่าง และการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา